เวลา พูดถึงคำว่าลิงเนี่ย เรียกว่าส่วนใหญ่นะ เห็นภาพ ขึ้นมาในใจเลย แล้วภาพที่เรานึกในใจเนี่ยมันก็ ไม่ค่อยต่างกันเท่าไหร่นะ ทั้งที่ความจริงแล้วเนี่ยมีลิงมากมายหลายชนิดมาก แต่ถ้าทั้งหมดเนี่ยก็ มีรูปร่างหน้าตา ไม่ค่อยต่างจากที่เรา นึกในใจเท่าไหร่ แต่ว่า ลิงแต่ละชนิดเนี่ย ก็มีนิสัยไม่เหมือนกันนะ รูปร่างหน้าตาบุคลิกบางอย่างเหมือนกันแต่ว่า นิสัยบางอย่างไม่เหมือนกัน อย่างเช่นลิงวอกเนี่ย เป็นลิงที่ ค่อนข้างจะขี้โวยวาย ใจร้อน แล้วก็ ชอบทะเลาะกับเพื่อน ในฝูง พอทะเลาะเสร็จก็ ไม่คบค้าสมาคมเลยเป็นปฏิปักษ์ต่อกันมากขึ้น แต่มีลิงชนิดหนึ่งนะ เรียกว่าลิงเสน ลิงเสนเนี่ย ค่อนข้างเงียบๆจะเรียกว่ารักสงบก็ไม่เชิงนะแต่ว่า ไม่ค่อยทะเลาะกับเพื่อน และที่น่าสนใจคือเวลาทะเลาะกันเนี่ย ก็จะพยายามกลับมาคืนดีกัน มันมีนักวิทยาศาสตร์คนหนึ่งนะ ศึกษาเรื่องลิงโดยเฉพาะเลยมาตลอดชีวิตเนี่ยมีชื่อมาก ชื่อฟรานซ์เดอวาล เพิ่งเสียชีวิตไปเมื่อปีที่แล้วเนี่ย แกสังเกตนะว่า ไอ้ลิงเสนเนี่ย เวลามีเรื่องทะเลาะกับเพื่อนเนี่ย ก็จะพยายามคืนดีกัน อาจจะ เช่นคู่กรณีก็อาจจะมาเรียบเรียบเคียงเคียงมา มาอยู่ใกล้กันเสร็จแล้วก็มีบางตัวก็อาจจะริเริ่มด้วยการไป ช่วยหาเหาให้ วิธีการหาเหาให้กับอีกตัวหนึ่งเนี่ยเป็นวิธีการสร้างความเป็นมิตร และสุดท้ายก็คืนดีกัน เดอวานก็ศึกษาเปรียบเทียบระหว่างลิงสองชนิดนะ ลิงวอกกับลิงเสนเนี่ยว่าเวลามีเรื่องทะเลาะกันแล้วเนี่ย หลังจากนั้นมีพฤติกรรมแตกต่างกันยังไงบ้างก็เพราะว่า ลิงเสนเนี่ย ชอบไปคืนดีกับคู่กรณี เดอวานนี่ก็นับเลยนะว่า คืนดีกัน มากน้อยแค่ไหนก็เพราะว่า ลิงเสนเนี่ยชอบคืนดีกับคู่กรณีมากเป็น สามเท่า เมื่อเทียบกับลิงวอก เขาก็เลย สนใจว่าถ้าเอาลิงสองชนิดเนี่ยมาอยู่ใกล้ๆกันหรือมาอยู่ด้วยกันจะเป็นยังไง ทีแรกก็เอา ลิงสองฝูงเนี่ย ต่างชนิดเนี่ยมาอยู่ใกล้ๆกัน แล้วก็สังเกตพฤติกรรมของมัน ปรากฏว่าทั้งสองฝูงเนี่ยก็ทีแรกก็ต่างคนต่างอยู่นะ ไม่ค่อยยุ่งเกี่ยวกันเท่าไหร่ แต่ตอนหลังเนี่ยพออยู่ไปนานๆเนี่ย ก็เริ่มมีการคบค้าสมาคมเริ่มมีการคบเข้าหากัน แต่ก็ยังมีการ ถือเนื้อถือตัวอยู่ ไม่ค่อยได้คลุกคลีกันเท่าไหร่ ผ่านไปสักพักเนี่ย ลิงเสเนี่ยมันเริ่ม มีความสนใจ ลิงวอกนะเพราะลิงเสเนี่ยหางกุด นะแต่ลิงวอกเนี่ยหางยาว ลิงเสก็เริ่มเข้าไป นะเข้าไปอยู่ใกล้ๆลิงวอก แล้วก็ไปดูหางไปจับหางแปลกดี ในที่สุดก็เป็นเพื่อนกัน ทั้งฝูงเลยนะทั้งสองฝูงเลยเป็นเพื่อนกันคลุกคลีกัน จากเดิมที่ต่างคนต่างอยู่ก็มาคลุกคลีกัน เป็นเพื่อนกันเล่นกัน แต่แน่นอนในเวลาเล่นกันบางทีก็เล่นกันแรง ก็อาจจะมีการทะเลาะกันบ้าง แล้วก็สังเกตนะว่า เวลามีการทะเลาะกันเนี่ยหรือสู้กันเนี่ย มันมีความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นกับลิงวอก ลิงวอกซึ่งชอบเอะอะโวยวายและเวลาทะเลาะกันแล้วก็ เหินห่างหมางเมินกันเป็นปฏิปักษ์ต่อกันมากขึ้น เริ่มมีพฤติกรรม นะ คล้ายๆ ลิงเสน ก็คือกลับมาคืนดี กลับมาคืนดีกับคู่กรณี มีการ เข้าไปเรียบๆเคียงๆเข้าไปหาหาวให้ ไปสัมผัสแตะเนื้อต้องตัว แล้วในสุดก็กลับมาเป็นเพื่อนกัน อันนี้เป็นนิสัยที่แตกต่างจากของเดิมนะซึ่ง พอทะเลาะกันแล้วก็เรียกว่ายิ่งเป็นปฏิปักษ์กันมากขึ้น และเดอะวาก็สังเกตนะว่า ความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นกับลิงวอกเนี่ย ก็มีเฉพาะเรื่องการกลับกลับมาคืนดีกันมากขึ้น แต่นิสัยอย่างอื่นของ ลิงเสนเนี่ย ลิงวอกไม่ ไม่เอามาหรือไม่เลียนแบบไม่ว่าจะเป็นการร้อง หรือว่าท่าทาง มันมีแต่วิธีการคืนดีที่ ลิงวอกเนี่ย รับมาจากลิงเสน แล้วมาใช้กับ ตัวเองหรือใช้กับพวกของตัว นี่เดอะเวิลด์ก็สังเกตนะว่า ถ้าเกิดว่าแยกสองตัวนี้ออกจากกันเนี่ย พฤติกรรมมันจะเปลี่ยนไปไหมปรากฏว่า พอแยกสองกลุ่มนี้ออกไปจากกันเนี่ย ไอ้ลิงวอกเนี่ย นิสัยที่เคยก้าวร้าวนิสัยที่เคย ทะเลาะเบาะแว้งกันแล้วไม่ไม่เผาผีกันเนี่ย มันเปลี่ยนไปนะ ก็เริ่มมีการกลับมาคืนดีกันมากขึ้น ถึงแม้ว่า ลิงเสนเนี่ยซึ่งเป็นแม่แบบเนี่ย จะ ไม่ได้อยู่ใกล้แล้ว และที่เขาสนใจคือว่าไอ้ลิงวอกไอ้ลิงเสนเนี่ย มันไม่ได้รับเอานิสัยก้าวร้าว จากลิงวอกมาเลย ทีแรกเขาก็กลัวนะว่าถ้าเอาสองชนิดนี้มาอยู่กันใกล้กันเนี่ย ไอ้ลิงเสนซึ่งเป็นพวกรักสงบเนี่ยมันจะมีนิสัยก้าวร้าวเหมือนกับลิงวอก แต่ตรงข้ามนะ ลิงเสนไม่ได้เอานิสัยก้าวร้าวมาจากลิงวอกเลยตรงข้ามลิงวอกเนี่ยกลับเอานิสัย รักสงบชอบคืนดี เอามาใช้กับตัว อันนี้ก็เป็นเรื่องที่เขาบอกว่าเนี่ย เอ๊ะไอการ การคืนดีการรักสงบเนี่ยมันก็เป็นสิ่งที่เรียนรู้กันได้นะ และเป็นไปได้ว่าที่ลิงวอกเนี่ย มันรับเอา วิธีการของลิงเสนมาเนี่ยเพราะมันรู้ว่า ทำแล้วได้ผล แต่ก่อนนี่มันไม่รู้วิธีนี้นะ ทะเลาะกันมันก็ จะตีกันท่าเดียว แต่ตอนหลังมาเรียนรู้จากลิงเสนว่าเอ้ยมันมีอีกวิธีหนึ่งนะ ทะเลาะกันแล้วก็คืนดีกันได้ และพอใช้แล้วมันก็ได้ผลนะก็คือว่าเกิดความกลมเกลียวกันในฝูง ไม่ต้องคอยหวาดระแวงว่าจะมีคนมาทำร้าย นะ แล้วก็มีคนมาช่วยกัน เพื่อนที่เคยทะเลาะกันก็มาคืนดีกันแล้วมาช่วยกัน สู้กับศัตรูหรือว่าไปหาอาหารมาด้วยกัน มันรู้ว่า วิธีการคืนดีเนี่ยมันได้ผลมีผลดีกว่า วิธีการ ต่อล้อต่อเถียงหรือว่า ทะเลาะเบาะแว้งกันแบบไม่เผาผี อันนี้ก็เป็นเรื่องที่จริงๆแล้วเนี่ย คนเราก็ สามารถจะเรียนรู้ได้นะ และหลายคนก็พบว่า เวลามีเรื่องขัดแย้งกันเนี่ย วิธีที่จะวิธีที่ดีกว่าการทะเลาะกันหรือต่อสู้กันคือการ กลับมาคืนดีหรือว่ากลับมาทำดีต่อกัน มันมีเกร็ดเล็กเกี่ยวกับ สตีเฟนสปิลเบิร์กนะเป็นนักสร้างหนังมีชื่อมากในปัจจุบัน ตอนที่เขาอายุสิบสามเนี่ยยังวัยรุ่นเนี่ยเขาชอบ เขาเป็นคนที่ มีความทุกข์มากเวลาไปโรงเรียนเพราะว่ามีขาใหญ่อายุสิบเจ็ด ชอบแกล้งเขาตบหัวเขา บางทีก็ขโมยเอาขนมของเขาไปกิน ไปโรงเรียนทีไรเจอไอ้หมอนี่ทุกที ไม่อยากไปโรงเรียนเลย แล้วเขาก็ไม่รู้ว่าจะทำยังไงถ้าเขาอายุเท่ากับหรือตัวเท่ากับ ขาใหญ่ตัวนี้คงจะสู้นะ แต่เขาก็ไม่มีปัญญาจะสู้ แล้วเขาก็ไม่มีรุ่นพี่ที่อายุหรือตัวใหญ่พอๆกับขาใหญ่นี้ด้วย ไม่งั้นเขาคงจะไปขอให้รุ่นพี่เนี่ย ไปต่อยไปจัดการกับขาใหญ่ตัวนี้สปีลเบิร์กเนี่ยทำยังไงนะ ไปโรงเรียนก็ต้องไปนะ เพอเนี่ยเขาเป็นคนที่ชอบถ่ายหนัง เขาเป็นคนชอบทำหนังตั้งแต่เล็กนะ แล้วเขาก็ได้เครื่องถ่ายหนังมา กล้องถ่ายหนัง แบบแปดมิล กล้องนี้เขาซื้อเองนะ พ่อก็รู้นะแต่ว่าพ่อ ไม่ได้ซื้อให้เขา บอกว่าสปีลเบิร์กถ้าเธออยากได้ก็ หาเงินเอง พ่อนี่ให้เงินนิดหน่อยแต่ที่เหลือเนี่ยสปีลเบิร์กไปหาเงินเองขายของ ได้เงินมาก็ซื้อกล้อง ซื้อกล้องแล้ววันหนึ่งก็ไป อยากจะทำหนัง ก็เลยไปหาขาใหญ่เนี่ยบอกว่าเนี่ยกำลังทำหนังเรื่องตามล่านาซี ขาดพระเอก แกจะมาเป็นพระเอกให้ฉันได้ไหม ไอ้หมอนั่นที่แรกก็งงๆนะคิดว่าเป็นลูกไม้ของสปีลเบิร์ก เพราะว่าเขาเล่นงานสปีลเบิร์กมาตลอด แต่ว่าวันดีคืนดีเนี่ยสปีลเบิร์กกลับเสนอ ให้เขาเป็นพระเอกในหนังที่สปีลเบิร์กจะสร้าง แม้จะลังเลนะแต่ว่าขาใหญ่นั้นก็รับนะ รับเป็นพระเอกในหนัง ปรากฏว่าพอทำหนังเสร็จนะก็ใช้เวลาประมาณ สองสาม อาทิตย์นะ ปรากฏว่านับแต่นั้นมาเนี่ย ขาใหญ่นั้นเนี่ยกลายเป็นเพื่อนสนิทของสปีลเบิร์กคอยปกป้องสปีลเบิร์กไม่แกล้งแล้ว มีแต่ช่วยปกป้อง กลายเป็นเพื่อนกันเลย สิ่งที่สปีลเบิร์กทำเนี่ยนะมันน่าสนใจนะคือแทนที่จะ ตอบโต้แก้แค้นขาใหญ่ กับเสนอ กับยื่นไมตรีจิตให้ นะให้โอกาสขาใหญ่คนนี้ ขาใหญ่คนนี้เนี่ยมันก็เป็นคนที่รู้สึกว่าตัวเองเนี่ยไม่มีคุณค่า นะ ก็เลยเป็นอันธพาล เด่นทางดีไม่ได้ก็เด่นทางร้ายก็แล้วกัน แต่พอสปีลเบิร์กมาเสนอโอกาสให้ก็รู้สึกว่าเอ้ยฉันก็มีคุณค่านะ รู้สึกว่าตัวเองเนี่ยมีความหมายขึ้นมา แล้วก็เลยรักน้ำใจของสปีลเบิร์กนะว่าโอ้ฉันอุตส่าห์แกล้งแก สารพัดแต่แกนี่กลับมาให้ฉันเป็นพระเอก ซาบซึ้งน้ำใจมากก็เลยกลายเป็นเพื่อนสปีลเบิร์ก นะ นับแต่นั้นมาสปีลเบิร์กก็ไปโรงเรียนอย่างมีความสุข นะไม่ต้องกลัวว่าจะโดนถีบโดนโดนเดินโดนตีกะโหลกนะ เพราะว่ามี ขาใหญ่คอยปกป้องให้คอยช่วยคุ้มครองให้ อันนี้ก็เรียกว่าเป็นวิธีการที่ สปีลเบิร์กพบว่า มันมีวิธีการที่ดีกว่าการไปทะเลาะเบาะแว้งหรือการไปตอบโต้ทุบตีนะ อันนี้ก็คงไม่ต่างจากไอ้ลิงลิงวอกที่มันพบว่า ไอ้วิธีการลิงเสนเนี่ย มันดีกว่านะ มันดีกว่าการที่จะไปทะเลาะเบาะแว้งกันแล้วก็ไม่เผาผีกัน การคืนดีการ ทำดีกับคนที่เราเคยทะเลาะกันเนี่ยมันเป็นวิธีการที่ดีกว่า นี่สัตว์มันก็ยังรู้นะ นับภาษาอะไรกับคนเนี่ย ถ้าหาว่าคนเราเนี่ย ไม่จมอยู่กับความโกรธความแค้นความพยาบาทเนี่ย ย่อมรู้ว่าการคืนดีหรือว่าการทำดีกับคนที่ เขา ทำไม่ดีกับเราเนี่ยมันเป็นวิธีการที่ ดีกว่าได้ผลดีกว่าการที่จะไปทะเลาะหรือว่าการที่จะไปตอบโต้ด้วยวิธีการที่รุนแรงกว่าเดิม เตรียมรับพร ชิตังปฏิตังตุมหังคอยแต่ผลที่ท่านปรารถนาแล้วตั้งใจแล้วอิปะเมวะสมิชตุ จงสำเร็จโดยฉับพลันสัพเพปุเรนตุสังกัปปาขอความดำริทั้งปวงจงเต็มที่ โทปนารโสยธาเหมือนพระจันทร์ในวันเพ็ญ โชติรโสยธาเหมือนแก้วมณีอันสว่างไสวควรยินดี สัพพิติโยวิวัชชันตุ ตาไรทั้งปวงจงบำราศไปสัพพโรโควินาศตุ ทั้งปวงของท่านจงหายมาเตภวัตวันตรายโย ตรายามีแก่ท่านสุขีทีฆายุโกภวะ จงเป็นผู้มีความสุขมีอายุยืน ตนาสีเลสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมวัฏันติอายุวันโนสุขังพลัง สี่ประการคืออายุวันนะสุขภละ เจริญแก่บุคคลผู้มีปกติไหว้กราบ ปกติอ่อนน้อมต่อผู้ใหญ่เป็นนิจภาวะตุสัพพมังคลัง สัพพมงคลจงมีแก่ท่าน ขันตุสัพพเทวตาขอลาเทวดาทั้งปวงจงรักษาท่าน พระพุทธานุภาเวนะด้วยอานุภาพแห่งพระพุทธเจ้า พระธรรมานุภาเวนะด้วยอานุภาพแห่งพระธรรม พระสังฆานุภาเวนะด้วยอานุภาพแห่งพระสงฆ์ ทาโสถีภวันตุเต ความสวัสดีทั้งหลายจงมีแก่ท่านทุกเมื่อเทอญ